สวัสดีครับ กับผม นายประสิทธิ์รัตนวงศาโรจน์ สอนมวยไท้เก๊กมาประมาณ10 ปี เป็นประธานชมรมซื่อไห่ชมรมซื่อไห่นี่สอนไท้เก๊กอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ ก่อนอื่นผมมีความภูมิใจที่จะแนะนำอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาไท้เก๊กแก่ผมนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านนะครับ ท่านแรกที่ผมจะแนะนำก็คืออาจารย์ เฉิน จิ้นจิง ท่านเป็นชาวจีนกวางสายที่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเป็นเวลานานแล้วปัจจุบันนี้ ท่านอาจารย์เฉินจิ้นจิงสอนไท้เก๊กอยู่ที่ อำเภอเบตงจังหวัดยะลาปัจจุบันนี้อาจารย์ท่านได้ประมาณอายุประมาณ85 ปีเห็นจะได้นะครับ ท่านต่อไปที่จะแนะนำคือ อาจารย์ ผมเรียกท่านว่าอาจารย์ อาแปะแซ่ลิมนะครับเพราะท่านไม่ยอมบอกชื่อผมนะเขา ท่านยินดีและดีใจที่ผมเรียกท่านว่าเป็นอาแปะนะครับนะอาแปะนี่สอนไท้เก๊กอยู่ที่ ศาลอาญาธนบุรีนะครับนะ ท่านต่อไปคือท่านอาจารย์ โจชุยฟางอาจารย์โจชุยฟางนี่เป็นชาวเซี่ยงไฮ้ สอนไท้เก๊กอยู่ที่ สวนลุมพินีชมรมของท่านคือชมรมซินชุน ผมเรียนมวยไท้เก๊กกับอาจารย์โจนะครับหลายปี ไท้เก๊กที่เรียนเกี่ยวกับไท้เก๊กชุดแข่งขันนะครับ ท่านต่อไปนะครับ คืออาจารย์เฉินเส้าอิงอาจารย์เฉินเส้าอิงนี่สอนไท้เก๊กอยู่ที่สวนลุมพินีแล้วก็สอนมวยไท้เก๊กสอนมวยเส้าหลินด้วยนะครับ อาจารย์อีกท่านสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำก็คือโค้ชจีน มู่หนิงโค้ชจีนมู่หนิงนี้เป็นโค้ชที่เข้ามาสอน นักกีฬาวูซูทีมชาติไทย ผมมีโอกาสได้สัมผัสกับท่านได้รับความรู้จากท่าน มากนะครับนะในเรื่องของการแข่งขันนะครับต่างๆก็ได้ความรู้จากอาจารย์ท่านนี้แหละครับ นะยังมีอาจารย์อีกหลายท่านที่ผม จะไม่ได้กล่าวถึงนะแต่ว่าก็มีความภูมิใจถึงท่านทั้งหลายเหมือนกันนะว่าท่านก็มีความเมตตาที่ทำให้ผมได้ประสบความสำเร็จในด้านของวิชาไท้เก๊กนะครับ สำหรับสื่อการสอนไท้เก๊ก 24 ท่านชุดนี้ ใช้เพื่อ ลำเพื่อสุขภาพ และใช้ในการแข่งขันได้ ไท้เก๊ก 24 ท่าชุดนี้ ได้มีการบรรจุไว้ใน กีฬาแห่งชาติ เหมาะสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่อไปเป็นการสาธิต ไท้เก๊ก 24 ท่า เชิญชมได้เลยครับ